ที่อุทัยธานีเขาปลูกผักกันโอ้โหเยอะเลยนะคะสร้างรายได้หลายพันบาทต่อวันนะคะ
โอ้นี่ นี่
พาคุณผู้ชมไปเจอกับคุณศรีนวลพักแย้มอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของสวนผักที่อยู่เลขที่หกสิบหกบ้านหนองหูลิงตำบลหูช้างอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีคุณศรีนวลบอกว่าปลูกผักกว่าเก้าไร่
โอ้
แล้วก็ทำสวนผักมาประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด ปีได้
โอ้โห
แล้วปลูกผักหลายชนิดนะคุณชนะน้องใบตอง
ครับ
มีต้นหอมผักชี
เออ
คะลุงเอ้ยคะน้า
คะลุง อ๋อคะน้าคะลุงคะน้าไอ้วันนี้คุณตลกเยอะนะเนี่ยคุณชิสา
เออตลกเองบ้างตลกสคริปต์บ้าง
คุณคุณ คุณคุณไปกินตลกเทปไหนมาครับเนี่ย
ไม่มีแล้วมีตั้งโอมีขึ้นฉ่ายแล้วก็มีอีกสารพัดผักเลยนะคะคุณขาเรียกได้ว่าปลูกผักนานาชนิดค่ะลูกค้าที่มาอุดหนุนส่วนใหญ่เป็นร้านร้านร้านหมูกระทะ
ครับ ร้านหมูกระทะเหรอ
เขาต้องใช้ผักนานาชนิดไง
เออจริงจริงจริง
ร้านค้าต่างๆแม่ค้าขายผักตามตลาดสดเขาก็มาซื้อกันที่สวนเลยนะคะ
อ่า
การดูแลผักของเธอบอกใช้ใช้ปุ๋ยธรรมชาติไม่มีสารเคมีเลยนะผักก็เลยเกิดมาอย่างสวยงามตามธรรมชาตินั่นเองนะ
ครับ
ตั้งแต่ปลูกผักมาทำให้เธอมีรายได้กว่า หกพัน บาทต่อวัน
ก็ดี
ก็เป็นรายได้หลักของครอบครัวนะคะทำให้ครอบครัวอยู่อย่างสบายๆอ้าวเห็นแบบนี้แล้วใครอยู่ใกล้ๆอุทัยธานีไปอุดหนุนไปซื้อผักสดกันได้
เออเออ ครับ
เราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ที่หน้าจอค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า สี่ สอง สาม แปด แต่คุณศรีนวลยังบอกอีกว่าถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้การปลูกผักยินดีเหมือนกัน
อ่า
มาสอบถามได้มาเรียนรู้ได้ไม่ห่วงวิชาแน่นอนจ้า
โอ้นี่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 
ต้นหอมต้นหอม
หอมเมื่อกี้มี
อืม
มีบวบ
โอ้โหผักผักสวน
เยอะเลย
นะใช่ไหมอ่ะ
ครัว ค่ะ